เฮ้ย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 นักบุญเจอแคน
ไอ้เหี้ย ใครเขาเล่นม็อบวะ
ไอ้เหี้ยเจอแคนนะเดี๋ยวเจอทรงเจ้าพ่อกูบอกเลย
อ้าวคิดว่าจะ
ครับครับ
ครับ
คิดว่าจะเล่นต่อ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพักแล้วพักแล้วเจอกันครับ
โอเคครับผม
โอ้ยแค่ผมมาดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTCGAMER ไม่จุดนะครับผมในคลิปนี้เราก็จะมาทำการสุ่มแชทโลกนะครับผมโดยที่คลิปนี้นะผมก็เป็นคลิปแรกของเราอีกแล้วนะครับผมก็แบบเป็นคอนเทนต์ใหม่ประจำช่องเราดีกว่านะครับผมเอางี้ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มแชทโลกนะครับผมแล้วก็อาจจะเข้าไปเล่นกับผู้เล่นที่อยู่ในแชทโลกนะครับแล้วก็อาจจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ผู้เล่นเขาด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเขา ยังไงอะมีปฏิกิริยาตอบโต้กับเราที่แบบในเชิงบวกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเชิงลบอะไรเงี้ยผมก็จะ ไม่ให้ของรางวัลกับเขาแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้จะสนุกสนานแค่ไหนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะถ้าเกิดว่าทุกคนได้ยินเสียงอะไรนะครับผมนะพอดีว่าไดโนเสาร์ที่บ้านผมร้องนะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับผมไปเจอกัน โดยที่วันนี้นะครับผมก็จะทำการแต่งตัวแบบหล่อเท่หล่อเท่หน่อยละกันสไตล์ไฮไลท์นะครับผมนะเด็กๆชอบดูแบบไฮไลท์14อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าผมก็แบบอาจจะไม่ค่อย14ให้ทุกคนได้ดูนะเพราะว่าผมก็เล่นแบบว่าชิวๆตามสบายสไตล์ผมนั่นเองนะครับผมก็จะแบบแต่งตัวแบบออกแนวไฮไลท์หน่อยละกันนะครับเห็นว่าแบบเด็กๆชอบแนวไฮไลท์นะครับนะน้องๆแบบอยากให้ผมแบบแต่งตัวแนวไฮไลท์อะไรเงี้ยนะครับ ผมขอแต่งตัวกันละกันนะครับผมนะเลือกกางเกงหน่อยกางเกงผมจะเอาตัวนี้นะครับแล้วก็รองเท้าผมจะเอาตัวขาวๆขาวๆรองเท้าขาวนี่เกงดำเท้าขาวเป็นตัวนี้นี่โอเค ประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยไม่ได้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 ลืมผ้าปิดปากได้ไงเนี่ย อายุโอเคเขาก็ใส่แล้วเนี่ยอันเนี้ยบอกไว้เลยโคตรเท่นะครับนี่ไหนวะ ผ้าปิดปากสีดำนะครับมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งสีดำดำดำเตอะเลยนะครับ หายไปไหนวะ ปั๊บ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  นี่ไงเจอแล้วโอเคไปเดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกกันนะครับโดยที่รอบนี้นะครับผมจะไปเล่นใน 4v4 นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียม skill ที่มันดีๆหน่อยอย่างเช่นกล้านะครับผมแล้วก็ ตัวละครอะไรดีตัวต่อไปเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคไป สุ่มแชทโลก 4v4 ปั๊บปั๊บนี่ไงเจอแล้ว โหลสวัสดีครับกดเลยครับกดเลยครับ ฮัลโหลเล่นไหมครับ ฮัลโหล อ้าวทุกคนผมลืมบอกไปนะครับผมก่อนที่ผมจะไปเล่นนะคือหลังจากเนี้ยผมยังไม่สามารถคุยกับทุกคนได้นะเพราะว่าผมไม่สามารถปิดไมค์ได้นะครับในคอมมันปิดไมค์ไม่ได้นะเพราะงั้นก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่สบายอกสบายใจที่แบบเฮ้ยทำไมพี่ไม่คุยกับคนดูเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันคุยไม่ได้นะเพราะงั้น ผมก็เลยทำการแบบพูดไว้ก่อนละกันนะครับแล้วค่อยไปหาทีมอนะครับโอเคเดี๋ยวผมรอ44ขึ้นมาก่อนนะครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โลสวัสดีครับ
ไม่ 25มันไม่25หรอกไอ้เหี้ย ใครเขาจะยอมรับว่าเขาอ้วนเนี่ยแต่
เฮ้ยเบาๆไอ้แก่มาจากไหนเอ้ยฮัลโหลครับมาจากไหนครับ
เฮ้ย
<laughs> มาจาก
ถามว่า
เฮ้ย
แชทมาจากแชทโลกครับ
ไอ้เหี้ย มึงดูดิเขาทำได้ไงอ่ะมึงดูเขาเก็บขั้น400 400อ่ะมึงดูดิ
มึงเก่งเออเงี้ยทำได้ไงวะเงี้ยโคตรเก่งอ่ะเงี้ยทำได้ไงวะ
ครับ
โคตร
เฮ้ย
ผมครับครับครับ
เท่อ่ะ
อย่าไปว่า
เฮ้ยเขามี stream เพจด้วย
ไอ้เหี้ยเขาอยู่แรงแดงสองดาว
เขามีเพจด้วย KFC Gaming
ใช่ครับใช่ครับ
ไหน
KFC Gaming ครับ
พี่ เกมมี่ฮัลโหลพี่
ครับ
แคทห้องน้ำมาเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือพอดีเสียงมันกล้องครับเสียงมันกล้อง
ทองน้ำก็บอก
อ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
พี่กล้อง ไอจีหรือกล้องเฟซอ่ะ
อะไรนะครับ
จีหรือกล้องสดอ่ะ
ฮะ
เอ้าพี่บอกเสียงกล้องอ่ะกล้องอะไร
อ๋อ อ่ามันกล้องกลางวานครับกล้องกลางวาน
อ๋อ
ครับผมใช่ครับใช่ใช่
เดียดเขาอยู่ MG ว่ะเขาอยู่ MG ไอ้เหี้ย
ครับผม สาขาสองสาขาสองครับไม่ใช่สาขาหนึ่ง
ผมก็ไม่รู้หรอกสาขาอะไรผมก็รู้แค่
แล้วก็ผม
MG
ครับผม
เยสลู
เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมเนี่ยผมหาเพื่อนเล่นอยู่ซีซีจะดับเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอ้เชี่ยเธอเดินไป
อ๋อ ใครบอกไม่วะใครบอกไม่จะบอกเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครเขาเป่าไอ้เหี้ยคิดเป่าไอ้เวน
เปล่า
ไหน ควายคน
ไอ้ก่อนแค่นี้
ยัง
พี่ต่อ พี่ต่อ
<laughs>
เสียงหนูอะเสียงหนูอะ
เฮ้ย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 นักบุญเจอแคน
ไอ้เหี้ย ใครเขาเล่นเลยม็อบวะ
ไอ้เหี้ยเจอแคนนักบุญเจอนักบุญ
ไหนไหนนักบุญเฮ้ยนักบุญจริงด้วยเกินไป
พี่พี่ พีไหวกับนักบุญไหมเป็นพีไหวกับนักบุญไหม
ได้เลยได้เลย้
โอ
ไหนไหนโชว์แบบเก็บหัวนักบุญให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยว เจอทรงเจ้าพ่อกูบอกเลย
เอาอีกแล้ว ไม่ชอบ
เฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
โอ้ทรงเจ้าพ่อแล้วแต่ทรง
เข้าไปร้อยแล้วเข้าไปร้อยหนึ่งเข้าไปร้อยหนึ่งเข้าไปร้อยหนึ่งล้มแล้ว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 
โอ้ทรงเจ้าพ่อเจ้าพ่อ
ตายนี่ไงส่งเจ้าพ่อล้มส่งเจ้าพ่อล้ม
เออ เดี๋ยวเจอเจ้าพ่อ
นี่เฮ้ยมันจะตายมันจะตายมันจะตายแล้ว
มาแล้ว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 
แล้ว
เจอไปก่อนทรงเจ้าพ่อไอ้สัส
เฮ้ย ล้มหนึ่งล้มหนึ่งแล้วล้มหนึ่งแล้วคันมาคันมาดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
แตก
กูจะตาย
หลังเข้าหลังเข้าระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
นี่
โอ้โห ตึงเกิน
นะครับ ขนาดเป็นผู้หญิงขนาดเป็นผู้หญิงยังเก็บสาม
เออดีโคตรตึงเลยครับโคตรตึงเลย
เมื่อกี้มาติดฟัน มาก
สาม
เจ้าพ่อแตกสัตว์มีอะไรเชื่อเลยวะ
เจ้าพ่อทรงเจ้าพ่อแตกง่ายเกินทรงเจ้าพ่อไม่น่าใช่แล้วทรงเจ้าพ่อเนี่ย
ใช่ครับเมื่อกี้เจ้าพ่อไอ้ท่านฤาษียังไม่ลง
เออ
<laughs>
ได้ฟังนะเมื่อกี้นะแม่งร้องอ่ะโอ้โหร้องโคตรหา
ใครร้อง ใครร้อง
อะไรเจ้าพ่อเขาเคี้ยวมากครับหมากติดฟันหมากติดฟันเจ้าพ่อ ดูซ้ายหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ล้มสองล้มสองล้มสอง
เฮ้ยกูโดนกูโดนเฮ้ย
เจ้าพ่อมาแล้ว
เข้าหัวเข้าหัวไม่ตายเจ็บแล้วเจ็บแล้วเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหลังหน่อยตัวผู้หญิงอะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบเลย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 
โอ้แบ็คแฮนด์ ไม่ตายเลยไม่เห็น
พี่ตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียว
เก็บหมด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 
สวยสวยสวย
เรียกฆ่าหมดเลย
ชิวนะชิวนะทรงเจ้าพ่อชิวนะทรงเจ้าพ่อ
เมื่อกี้
มึงฟังพี่เขากดคีย์บอร์ดดีเหี้ยกึบกิ๊บกึบกิ๊บ
<laughs> อ๋อมันได้ยินเสียงคีย์บอร์ดด้วยเหรอ
ฟังเสียงเล็บจิ้มหน้าจอดีกว่า
<laughs> ระวังจอแตกนะครับเอาเล็บจิ้มหน้าจอ
ครับแต่เขาคว้างเชื่อได้ไงผมไม่สั่นดีเอง
ไว้เดี๋ยวมึงดูไว้ เดี๋ยวมึงดูไว้ โอ้โหมึงยิงกัน
ล้มหนึ่งแล้วล้มหนึ่งแล้ว
ดาว
เนี่ยไอ้กิ๊กไม่มีกระสุนสี
โอ้ยระวังระวังระวังทุกคนระวัง
นี่เรื่องของแรงไอ้สัตว์ ไม่เห็นแน่เลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยครับสวยครับสวยครับ
ผมแย่
มาขึ้นไปหนึ่งกันแล้วขึ้นไปหนึ่งกันแล้วดึงกันแล้วดึงแล้วดึงกันแล้ว
ดาวดาวดาว
ผมแย่
เอา
เจ้าพ่อนี่ดาวเร็วดาวเร็วดาวเร็ว ไม่ไหวไม่ไหวผมแย่ผมแย่
ตัวท้ายอยู่บันได
เร็วเร็วเร็วหมอปลาหมอปลาจะแย่หมอปลาแย่แล้ว
ชุบเราชุบเราชุบเราสวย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 
แย่หมอปลา แย่
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูขำกูปวดหัวไอ้สัส
มาดี
นี่แม่งมีแต่ของสั่นของเจ้าพ่อ
เล่นตั้งนานเพิ่งได้สองควงเล่นตั้งนานเพิ่งได้สองควง แล้วมึงจะยิงทำไมอ่ะแล้วมึงจะยิงทำไมกูรำคาญแล้วยิงทำไม
<laughs>
ทำไม
โอ้ยรวยกระสุนเกิน
เอ้ยผมขอกระสุนหน่อยกระสุนหมดเหลือ 72ขอกระสุนหน่อย
อ๋อ
พี่กระสุนของผม
เอาไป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 ครับเอาไปเอาไปเอาไป ให้แม็กเดียวให้แม็กเดียว
ไหนต้อง ไอ้คิดกระสุนอ่ะ
กระสุนหายเองกระสุนหายเองไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ย
ตัวเองยิงเล่นจนหมดแล้วอ่ะเออมาก่อคนอื่นได้ไงอ๋อเกิน
ขวา ขวาขวา
พ่อล่วง เหี้ยจะพ่อล่วงไอ้สัส
เรียบร้อยเข้า AW
First blood.
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูตายเหี้ยเอ้ย
หมูปิ้งใจเย็น
พ่อมึงนิ่งๆดิเจ้าพ่อ
เจ้าพ่ออยู่นิ่งไม่ได้เจ้าพ่อกำลังทรงไม้อยู่อยู่นิ่งไม่ได้
เดี๋ยวเอ้ยประมาณนี้แหละ ดูที่ทั้งตู้ นะว่าแล้ว
เจ้าพ่อนางไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยไม่ยิงมันไม่ตายแต่กูยิง28 ล้านนัดอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนช่วยด้วย
<laughs> โอเคโอเค
มันบอก
ไหนอ่ะไหนกูอยู่ไหนอ่ะ
เข้าหัวเข้าหัว
เฮ้ยเหี้ยกูยิงเข้าหัวไอ้เหี้ยสอนไม่ตายค่ะ
แม่ง
ไอ้เหี้ยไอ้สอนมึงดูกูกลางปีกดิ
ชุบได้ไหมชุบได้ไหม
แบ็คแมนโค้งไปเลย
ฮะ ไม่น่าได้พี่
คันมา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 
ชุบได้มั้งเออได้
ไอ้เหี้ยนี่มันยิงอะไรอ่ะ
ตาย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 หมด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 
เป็นไงเขาเรียกว่า สเต็ปเขาเรียกว่าเป็นสเต็ปล่อเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> สเต็ปล่อสเต็ปล่อ
ไอ้เหี้ยนั่นไม่เจอของเจ้าพ่อไปสัตว์เมาเลย
เอาปืนไหมเอาปืนไหมเอาปืนไหมเนี่ยเอาปืนครับ
เฮ้ยผมอยากได้ลูกกระสุน AR มีใครมีไหม
ซื้อเพิ่มดิซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มดิซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม
อยากได้เนี้ย
แม่งเดี๋ยวกูเอาเอ็ม
เอา โอ้ รู้แล้วมันเอากระสุนยาไปทำไม
ไปไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วเอาตึงแล้วไปเอ้ยทุกคนต้องตึงนะ
คือ
79แม่งเลยเหี้ย
เขาหัวเจ็บหนึ่ง
<laughs> สวยครับสวยเฮ้ยเฮ้ยบนลอยฟ้าลอยฟ้าชั้นลอยชั้นลอยลอยฟ้า
พี่ผมจะลอยแล้วผมลอยแล้วผมไม่ไหวแล้ว
เออใช่ใช่หมายถึงลอยฟ้าใช่ไหม
มันไปหลุดโลกแล้วอ่ะ
อ๋อ <laughs> คนละลอยคนละลอย
เฮ้ย ยิงไม่ติดติดกันพี่ตายตาย พี่เขาอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่ใช่พี่
ต่อชุบ
ตายหมด
กำลังไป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 แป๊บนึง
เหี้ยแม่งกูไม่น่าละหลุมเลย
เนี่ยมันจะตายแล้วตายแล้ว นี่มันจะตาย
เดี๋ยวขาดยาขาดยา
ดูแล้ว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 แป๊บนึงกำลังโยนระเบิด
เขาชุบกันหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
ขาดยาขาดยาของขาด
ล้มสอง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 ไปเลย
มาจริงแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงดูดิเขามีสกาเมกาลาดอนเลเวลตาในเหี้ยทำไมเขารวยจังอ่ะ ทำไมฉลามไม่เห็นขึ้นมากัดเลย
หลานจมน้
ตายหมดตายหมด
โอ้โห ปักธง อืม
หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหปักธง
อืมอืม
ของจริงว่ะไอ้เหี้ย
อืม
กูอยากขึ้นแกนว่ะใครพากูขึ้นได้มั้งวะกูถามแค่นี้
<laughs> สู้เขาสู้เขาสู้เขา
จ้า
อยากขึ้นคอนเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหลผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะ
อ้าวคิดว่าจะ
ครับครับ
ครับ
อ้าวคิดว่าจะเล่นต่อ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพักแล้วพักแล้วเจอกันครับ
โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยของปั่นด้วย
สวัสดีครับ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกคนครับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC Gamer มีจุดให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ทีนึงคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ผมทำอีกเนี่ยคอมเมนต์ไว้เลยนะครับนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ฮัลโหล
นี่ไงเขามาแล้วอ้าวพี่ให้บัตรเปลี่ยนชื่อพวกผมเหรอ
ใช่ครับ
โหทำไมพี่รวยจัง
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วยกันช่วยกัน
พี่ ไอ้เจ้าพ่อมันรวยแล้วนะมันเป็นระดับเจ้าพ่อ
เอาเหรอ
ฮัลโหล
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรน้ำใจน้ำใจครับผม
พี่ พี่
ครับ
ผมเปลี่ยนบัตรเปลี่ยนชื่อเป็นเพชรได้ไหมผมมี7 ใบอะนะบัตรเปลี่ยนชื่ออะ
<laughs> ได้เลยได้เลยถ้าผมมีตังค์เดี๋ยวผมเติมให้แล้วกัน
โอ้โห
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ผมเอาตังค์ที่มีทั้งหมดไปเติมเป็นเพชรหมดแล้ว
แล้ววันไหนอะพี่
พี่
<laughs>
ปักธงด้วย
อะไรนะครับ
ปักธงแต่ไม่มีกุญแจขัน
อ๋อครับผมสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็มีกุญแจครับ
กุญแจหาย
<laughs> โอเค
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ทำยู
เอาทำครับทำครับ
พี่ทำ YouTube เหรอ
stream เพจครับเพจ KTC Gamer มีจุดครับ
แล้วพี่เปิดหน้าไหม
ไม่ครับไม่ได้เปิดครับ
อ้าวพี่ไม่เปิดนะพี่เปิดนะคนจะติดตามพี่3 ล้านคน
โอ้จริงเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดหน้านะ <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับยินดีครับยินดีเจอกัน
ครับผม ผมอยาก